โอ้ หมาแบบหมาเอาเรื่องมากเลยนะ ถอยออกมาเลยไอหมาโง่ ด่าหมาตัวเองด้วยนะ
Speaking of entertainment,
ตอนแรกนึกว่า ตอนที่โปรโมทเนี่ย
wouldn't it be fun if I pluck your extra eye out for
เกมจริงมามันจะ มันจะ drop อะ
and allow you to take the other two?
เนี่ยแต่มาดู จริงๆอะ กราฟิกกราฟิกอะ
I'd hate to
<laughs> กราฟิกเป็นยังไงก็อย่างนั้นเลยนะ
each mongrel of
ลิงพูดจีนนะ
and that black mutt of yours.
เฮ้ยไปปรับอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วว่ะอันนี้อ่ะ เดี๋ยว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  โอ้โหตีตัวโอเฮ้ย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  โอเคตีสี่เหลี่ยม หลบโอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ยอุ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง ไปไปกด อาร์ หนึ่งตีนึกว่า Dark Souls แป๊บนึงขอตีบ้างนะ มา ปรับตัวปรับตัวต้องการปรับตัวครับ เฮ้ย โอ้ยนี่ไงเล่า แล้วเซกิโร่พี่รู้สึกอย่างไร <coughs> พี่รู้สึกว่าเป็นเกม Souls ที่พี่ชอบที่สุดณตอนเนี้ยนะ พี่ให้แบบว่า อุ้ย ผมจะกด parry แบบ Dark Souls เอ้ยแบบเซกิโร่เมื่อกี้นะ หุ้ย โหปรับตัวว่ะอันนี้ผมต้องปรับตัวในการกดปุ่มเลยผมผมชินกับแบบ เฮ้ยเออ perfect dodge ยังไงเล่า เอายังไงละกันแล้วยังไงเฮ้ยหลบมาก่อนเฮ้ยจึ๊บหลบมาก่อนหลบมาก่อน ตีเท่าไหร่ไม่รู้แต่หลบมาก่อนยังไงจ๊ะอุ้ย เขาตัวใหญ่กว่าเราอีกว่ะเพราะว่าอะไรวะ เพราะเป็นคนเหรอ โอ้ โห สวยตาแตก เฮ้ย โอ้โหอะไรวะนะเฮ้ยเจ้าโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ย แต่เรายังไม่มีหลอดเลือดนี่หว่า อันสองคืออะไรอันนี้ เป่าขนออกมาโอ้ยเป็นการแยกร่างยังไงแล้วมาเลย โดนลุงลิงลุมหน่อยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยผมว่าเล่นจริงๆอ่ะ ไม่ได้หลบได้เยอะขนาดนี้หรอกผมว่านะเพราะว่าน่าจะมีเรื่องแบบ stamina เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้างั้นถ้าหลบได้อย่างนี้เรื่อยๆนะบอกเลย โอ พี ชิบหาย เอ้ยอีกอันนึงอะไรอีกอันนึงอะไร อ้าวพอดพอดเอาไว้ หยุดหยุดชีวิตอืม มาครับโดนอือหืออือหือเดือดเดือดเลยเดือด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  เดือดเดือด
The Celestial Court welcomes you, foul monkey, yet you remain untamed.
อือหือ กว่าจะซื้อที่คิดคิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่า เกมค่ายอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ไว้ใจ แต่โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยกิ้ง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 ไปเรื่อย ไม่รู้อะไรกิ้งไปก่อน ยังไงจ๊ะพี่อือตาแดงแล้วยังไงฮะ โดนไป นี่นะ เฮ้ยกด พอดไปก่อนเลยจ้ะพอดไปเออเออ เอ้ย ไงเล่า เอาอันนี้แข่งอะไรวะเครื่องพาขี้เหรอ
Celestial might!
เรียกพวกก่อนครับ เรียกพวกก่อนครับเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกระโดดได้ปะเพลงโอ้ยกระโดดได้นี่หว่ากระโดดแล้วไม่เป็นท่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องนะ เดี๋ยวโอ้ โอ้กดสามเหลี่ยมเป็น skill เดี๋ยวมองอะไรไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ มาเต็มๆครับ อือหือ แบบว่าเขาเรียกว่ากินกันไม่ลงสองคนนี้ เอาละฮะ โอ้โหสุดยอดครับ กระบองหงอคงก็คืออาวุธ โอ พี เหมือนกันนะนี่ครับ ยืดมาเลย เชี่ย หมอนี่โคตรเท่เลยว่ะ โอ้โหเป้าผู้ชมแบบกูไม่เกี่ยว ล่วงหมดเลย โอ้เทพตัวใหญ่ก็ล่วงให้ผู้ผู้ชมแบบโดนลูกหลงไปหมด เอาเอามีคนแจมที่หายแล้ว โอ้แจมกันหมดครับตอนนี้โดนลุม เอาทำไมกลายเป็นหินนะ อ๋อแข็งตัว รับ damage เลยดิ เอาละโอ้โหเสกขวานมาแล้วครับ
Monkey! Taste my axe!
โดนขวานกูหน่อยหลบได้แบบ slow โอ้ โอ้โหแม่งผ่าภูเขาเลยว่ะครับ ลิงจักจักรักพี่มาร์คจริงๆเฮ้ยอย่า
You call that a duel?
เดี๋ยวเขินนะ
The glare is dazzling.
เขินนะครับ อย่ามา รักกันตรงนี้
Fight me in the woods if you have the guts.
<laughs> ตันรู้เล่นถึงตอนไหนแล้วเนี่ยเล่นไปถึงไหนแล้ว จบยัง เอามาแค่นี้แหละนอนแล้วโอเค ฝันดีฝันดี ฝันดีนะ ไว้เจอกัน ทำไม ทำไมแปลงเป็นนกอันนี้วะ ไก่ดีว่า อุ้ยโดนอะไรเข้าไปครับ เอ้าเสกวงบาทเขาเรียกวงบาทแล้วบอกว่า ปวดหัวเลยทีนี้ เรียบร้อยครับ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ หงอคงแพ้นะ นี่แหละครับ และตามตำนานแล้วก็ ไม่ต้องเดาเลยก็คือ ถูกผนึกไว้ในเขาเหลียงซาน